ก็สวัสดีครับ สวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนสมหมายแตก ก็วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาเช่นเคยนะครับ เรามาเช็คหมายเป็นคลองลอกใหม่ครับเนี่ย นโค อยู่นี่ครับ ก็ เนี่ยข้างทางอย่างนี้เลย เหยื่อที่ผมจะใช้นะครับ ก็เป็นเนี่ย เจ้า กบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคประชา ก็ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ เดี๋ยวสายมาแดดร้อนครับ ไป มาลองดูว่าเจ้า S สาม จะมีผลงานไหม ลุยกันครับ อยู่แต่ว่า ออกมาตีลังกากัดเลยนะครับมันเข้าไปใน มันพาลงไปหมกนะครับ มันเป็นพวกเนี่ยเนี่ยต้นเหมือนต้นอะไรเนี่ย ข้างๆนะครับที่อยู่ข้างๆอ่ะ มันมีอยู่ตรงนี้นะครับมันพาเข้าไปหมก ขนาดผมส่งแป๊บเดียวนะ ส่ง รถคันได้ตั้งหลักได้ผมก็วัดเลยถ้าส่งนานนี่ น่าจะเรียบร้อยครับ เละหมด แรงดีจัง สะบัดเมื่อกี้ นะครับปลาช่อนไซส์นี้ ไซส์สวยเลยครับ นี่ S สาม นะครับนี่ ก็คือตีขึ้นผลักลากลงค่อยๆเคาะ ลากลงค่อยๆเคาะ ถ้ามีตัวเดียวก็ตามออกมากัดกับ ใช้งานได้ผลดีครับ นี่ โอเคลุยกันต่อ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ตีอยู่พักใหญ่เลยนะครับ เออ เหนื่อยพื้นที่ลำบาก สักครู่ครับ มันบังคับให้ย้อนแสงนะ ถ้าไม่ย้อนแสงก็สวนลมครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าไม่ย้อนแสงก็สวนลมนะครับ <laughs> มันบังคับ ก็เลยต้อง ย้อนแสงครับ แต่สวยมากเลย เป็นคลองลอกใหม่นะ แต่ก็ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับ กว่าจะออกมากัด บางทีเขาอยู่ข้างในนู้นเพิ่งออกมาเจออย่างเงี้ยครับ นี่ ไซส์ครับ นี่ สวยๆอ้วนๆเลยตัวนี้ สกัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา สีเทาครับตัวนี้นี่ สีเทาเอาเรื่อง ก็ตีขึ้นผัก ซ้ายทีขวาที แต่มันมีอาการรอบหนึ่งครับ เหมือนมันกัดไม่โดน ก็เลยย้ำไปตรงนั้น ได้เรื่องเลย เมื่อกี้ผมนึกว่าหลุดแล้วนะ แต่ปั่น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 มาปลามันวิ่งย้อนครับ ผมนึกว่ามันหลุดไปแล้ว ปูอยู่ในคออยู่เลยครับ ตะกามากตัวนี้ โอเค นี่ หมายมหาชน ได้เรื่องเหมือนเดิม เอส สาม เรียนต่อครับ ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ คนไม่น่าบังกล้องนะ ไม่น่าบังกล้องหรอกมั้ง กลัวแต่คนบังกล้องนี่แหละครับ ไม่มั่นใจ ก็หมายเป็นคลองลอกใหม่ครับ ตรงนั้นมันเป็นกอสวาผมก็เลือกที่ซ้ายขวาเนี่ยสองกอเนี่ย มันมีตัวหนึ่งกัดอยู่นี่ดูครับ แต่น่าจะตัวเล็กกว่าตัวนี้หน่อย ตัวนี้ผมก็ ไม่ได้มองด้วยนะครับ ได้ยินแต่เสียง นึกว่ากัดไม่โดน กำลังจะกอกอเหมือนตึงๆก็เลยวัดเบาๆ ติดครับนี่ ใสกำลังห้าวครับ ตัวนี้ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโครชาสีเขียวครับ เต็มๆเลย กับปลาช่อนไซส์นี้ โอเค ลุยกันต่อครับ ลองซ้ำที่เดิมนี่แหละ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ดันน้ำดันน้ำดันน้ำ ดันน้ำครับดันน้ำ ยังไม่เอา ตูมที่นี่แหละ โอ้โหเชี่ยวเหลือเกิน ดูดิ ดูมัน หลุดอีก เหี้ยเอ้ย ลองดูครับหน้าหลบล่มอยู่เนี่ยใต้ต้นไม้นี่แหละ โอ้ย มันใช่ตัวนี้เปล่าวะ คันเกือบหลุดมือ มันใช่ตัวนี้เปล่าวะไม่ใช่ตัวนี้นะ คนละตัวครับ เนี่ย เฮ้ย กัดแบบ ใหญ่อะ เอาขึ้นมาทำไมเหลือแค่นี้ โอ้ยอหย่างวะ แต่ตัวแรกอะ ไซส์ใช้ได้อยู่ครับเพราะว่า กัดรอบแรกไม่โดน แล้วผมส่ง ส่งแล้วมันดูดอีกทีแล้ววิ่งเลยนะครับ ผมวิทไม่ติด ได้เจ้าตัวนี้มาแทน กัดใหญ่กว่านี้นะ <laughs> กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโครชาสีแดงครับ ใช้งานได้ผลดี ก็คือผมเดาว่าปลามันหลบร่มนะครับ แดดร้อนมากช่วงนี้ก็อาศัยตีตามร่มครับ อ่ะเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวลุยกันต่อ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ตีไปตีมาเอาจนได้นะครับ ไซส์ไม่โตครับ นี่ อ่า ไซส์แว้นๆนะครับแต่ผมเจ็บนะครับเอาไปทำแดดเดียว กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโครชาสีแดงครับ ไซส์นี้นี่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย พุ่งมากัดรอบแรกไม่โดน จะ รอบรอบสองดูดแล้วก็วิ่งอีก ผมก็เลยงัดสวนเลยครับติด อ่าแล้วแล้วแต่จังหวะครับ นี่ กับหมายข้างทางโอเคลุยกันต่อ เอส สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถก็ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ผมได้มา สี่ห้าแต้มนะครับฝนตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับน่าจะได้กลับเลยแหละ เพราะว่าใกล้หมดเวลาแล้ว กับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ผมออกตกก็ได้มาสี่ห้าแต้มก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็พอมีผลงานเหมือนเดิมก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ย เจ้ากบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาก็ คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ